วันนี้น้องมีนจะมา ทำแผลให้คุณพ่อ เป็นน้ำโค้เนี่ย
ฮะ
น้ำโค้
อะไรนะ
น้ำโค้ ไม่หาย
พ่อปวดขา
หายแล้ว
หืม
หาย
หายแล้วอ่ะ
อืม มันเบาแล้ว
โอ้โห มียาสามัญด้วยเหรอ เขาวางกันอย่างนี้เหรอ
ใส่ตู้เย็น
ฮะ
กล่องยารูปแบบใหม่
นี่ เขาวางกันอย่างนี้เหรอ
ยาตัวใหม่
ไหนมันคืออะไรอ่ะ อ้าว ไหนโชว์ดิมันคืออะไรโชว์กล้องดิ คืออะไรอ๋อที่คิดตังค์เหรออ๋อมีลิ้นชักด้วย เก็บตังค์ได้ไหม
แต่ตังไม่มี
ตังค์ไม่มี ช่วงนี้ไม่ค่อยมีตังค์เหรอคะ โอ้ยเหมือนกันเลยนะช่วงนี้
Oh my god.
อืม
มันยังไม่แสบ
แก้มใหญ่ขนาดนี้แก้มอะฮะไหนดูดิดูแก้มดิ ดูดิ ดูแก้มดินี่
ว่าหายแล้ว
มันเขี้ยว
ทำไมว่าหายแล้ว
หือ
หายแล้วเนี่ย
อุ้ย
เอาไว้กดแชร์ให้น้องมีนด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้คุณพ่อแม่กับน้องมีนด้วยนะคะบ๊ายบาย